สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆ ท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้เอาแนวทางเด็ดๆ แนวทางแม่นๆ โค้งสุดท้ายมาฝากเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้สิเอาโค้งสุดท้ายมาฝาก ล่างโค้งสุดท้าย สิใหญ่บ่ค่ะพี่น้องค่ะ บักฮุ่งต้นนี้คือเป็นมะลองตองแตง เปิดตำราของเฮาค่ะพี่น้องค่ะ เลขงวดนี้มีชนนะคะ บ่ฮู้ว่ามันสิอั้นหรือเปล่า โค้งสุดท้ายของเรามีชนนะคะพี่น้องค่ะ ชนสี่คู่ล่างเมื่อวานนี้ค่ะพี่น้องค่ะ 94 กับ 04 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นโค้งสุดท้าย เลขสี่หางสี่โต งวดประจำวันที่ 1 เดือน 6 ปี 68 ด้วยค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นี่ค่ะ คลิปนี้ลงให้เบิ่งว่าเป็นสูตรสองตัวล่าง 29 20 49 40 49 กับ 40 ชนกับชุดโค้งสุดท้ายนี่นะคะพี่น้องค่ะ ชุดโค้งสุดท้ายของเราได้ 96 94 06 แล้วก็ 04 นะคะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ผู้ใดบ่มักบ่ชอบเลื่อนผ่านคือเก่าค่ะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์นำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ลมพัดค่ะพี่น้องค่ะ กับเงาปัก โอ้ย ลมแฮง ลมค่ะพี่น้องค่ะ ลมพัดยอดบักฮุ่ง ต้นบักฮุ่งต้นนั้นงามๆ หน่วยกะดกอยู่ค่ะ แต่ว่าย่านแต่มันหัก ต้องหาเหล็กไปดามเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ลมแฮงค่ะ เทิงดาดฟ้ามันเหมือนฝนจะตก แต่ว่ากะแดดออก แต่ว่าก็เหมือนฝนจะตก อันนี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ 96 94 06 04 โค้งสุดท้ายของเฮางวดประจำวันที่ 1 เดือน 6 ปี 68 ค่ะพี่น้องค่ะ ได้บ่มักบ่ชอบเลื่อนผ่านคือเก่าค่ะ เนี่ย ลมพัดสะกดข่อยปลิว สิหลุดออกจากมือกับปานนั้นค่ะพี่น้องเอ้ย แล้วเพิ่นสิมาบอกว่างวดนี้เข้าแท้แน่นอนค่ะพี่น้องค่ะ ตัวเน้นตัวฟันคือ 04 เด้อค่ะพี่น้องค่ะ มัก ตัวเน้นตัวฟันคือ 04 กับ 94 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ งวดที่แล้วนี่มัก 87 กับมา 87 เด้อค่ะพี่น้องค่ะ บ่ฮู้ว่างวดนี้สิมาบ่ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 นะคะ โอ้ย ลม ลม ลมแฮง ลมแฮง บนฟ้า ก้อนขี้ฟ้าก็ไหลเวินเวินเวินเหมือนฝนสิตก